รอยแผลเป็นนี้ เป็นสิ่งที่หลงเหลือความเป็นตัวข้าไว้
สวัสดีครับ เรายังอยู่กันกับเกมบันทึกลับสามก๊กเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวนะครับแม่ทัพแดงรุ้งเจน 3 ของทีมง่อก๊กนะครับที่มีชื่อว่าจิวท่ายทรหด ในส่วนรายละเอียดและสกิลความสามารถของจิวท่ายนั้นนะครับสามารถรับชมได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ สำหรับในส่วนแรกนะครับที่เราจะมาดูกันนะครับก็จะเป็นส่วนของสกิลประเภทกายล่างนะครับสายฟ้าผกผันสกิลนี้นะครับจะปลดล็อกหลังแปลงคลาสแล้วนะครับก่อนอื่นนะครับเราไปดูการออกสกิลของสกิลนี้กันก่อนนะครับว่าการออกสกิลลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะทำการสุ่มฝ่ายศัตรู1รายนะครับทำเป้าหมายโดยรอบทำ damage ท่าสายฟ้า 1,200% และจะปล่อยนะครับฟันฟ้าผ่านะครับทำให้ฝ่ายศัตรูทั้งหมดได้รับสายฟ้าพันธนาการต่อเนื่อง2รอบเรามาดูความหมายของสายฟ้าพันธนาการนะครับ damage ประเภทแผดเผานะครับที่ได้รับเพิ่มขึ้น 40% เมื่อถูกโจมตีก็ทำให้ฝ่ายศัตรูนะครับที่ถูกโจมตีนะครับได้รับ damage แผดเผาเพิ่มขึ้น 40% และจะจุดระเบิดเอฟเฟกต์ประเภทแผดเผานะครับบนตัวสูงสุด3รายการสรุปผลก่อนเวลาก็หมายถึงว่าศัตรูนะครับจะติดสถานะแผดเผาแล้วจะมีเอฟเฟกต์จุดระเบิดนะครับติดบนตัวสูงสุดสามารถทำได้3อันนะครับและจะสรุปผลก่อนเวลาหมายถึง damage จะปรากฏขึ้นก่อนในการออก turn นะครับและจะไม่ยกเลิกแผดเผาและได้รับ damage 2เท่าแสดงว่าการจุดระเบิดเอฟเฟกต์ของแผดเผานี้นะครับจะได้รับ damage เป็น2เท่าของ damage ปกตินะครับทุกรอบนะครับกระตุ้นได้สูงสุด2ครั้งและจะลดพลังโจมตีและพลังป้องกันของตัวเองก็คือของฝ่ายศัตรูนะครับลง 10% และจะเพิ่มโบนัส damage นะครับสุดท้ายและเลี่ยง damage สุดท้ายนะครับให้กับตนเอง 20% ต่อเนื่องทั้งการต่อสู้ และนี่นะครับก็จะเป็นสกิลประเภทกายล่างนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูสกิลต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น skill ประเภทโจมตีทั่วไปนะครับ คมลมกรดโจมตีศัตรูแบบสุ่มนะครับ1ราย และพื้นที่รอบๆนะครับทำ damage ธาตุสายฟ้า 170% ขณะเดียวกันเพิ่มเลี่ยง damage 10% ให้กับแม่ทัพแถวเดียวกันกับฝ่ายของตนต่อเนื่อง1รอบ skill ต่อไปนะครับก็จะเป็น skill ประเภทฆ่าโกรธนะครับเคลื่อนเวิ้งสายฟ้า โจมตีศัตรูแบบสุ่ม1ราย และพื้นที่รอบๆทำ damage ธาตุสายฟ้า 579% ทุกครั้งที่ฝ่ายศัตรูมีเอฟเฟกต์ประเภทแผดเผา damage จะเพิ่มขึ้น 10% และจะเสริมตราพันสายฟ้าให้ตนเอง1ชั้นต่อเนื่อง2รอบ ตราพันสายฟ้า ขณะโจมตีนะครับทุกครั้งที่มีตราพันสายฟ้า1ชั้นนะครับจะปล่อยฟ้าผ่านะครับ1ครั้งทำให้ศัตรูทั้งหมดนะครับเกิด damage 5% ของค่า HP สูงสุดทำให้ฝ่ายตนทั้งหมดเสริมด้วยเอฟเฟกต์แผดเผาต่อเนื่อง2รอบ ฝ่ายตนในที่นี้นะครับก็คือฝ่ายตรงข้ามนะครับแต่ละรอบนะครับจะทำ damage เท่ากับ 100% ของพลังโจมตีของผู้ร่าย skill มองข้ามป้องกัน เมื่อได้รับตานี้แล้วนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับและพลังป้องกัน 5% ต่อเนื่อง2รอบและการโจมตีฆ่าโกรธนี้นะครับจะทำการสุ่มฝ่ายศัตรูนะครับ2ราย เสริมด้วยสายฟ้าพันธนาการต่อเนื่อง2รอบ เรามาดูความหมายของคำว่าสายฟ้าพันธนาการนะครับ damage ประเภทแผดเผานะครับจะเพิ่มขึ้น 30% เมื่อถูกโจมตี ก็หมายถึงว่าคนที่ติดแผดเผาของสายฟ้าพันธนาการนี้นะครับเมื่อถูกโจมตีแล้วจะถูก damage เพิ่มขึ้น 30% และจะจุดระเบิดเอฟเฟกต์ประเภทแผดเผาสูงสุด1รายการ สรุปผลก่อนเวลาไม่มีการยกเลิก และทุกรอบนะครับจะกระตุ้นสูงสุด2ครั้ง ในตาพันสายฟ้ากับสายฟ้าพันธนาการนี้นะครับหลายรายการนะครับสามารถทบเพิ่มได้นะครับและลดผลเพิ่ม damage ของฝ่ายศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ 10% ต่อเนื่อง2รอบ เรามาดูเอฟเฟกต์ตอน5ดาวนะครับพลังโจมตีสายฟ้านะครับเพิ่มเป็น 827% นะครับและเพิ่ม damage แผดเผานะครับเพิ่มเป็น 30% นะครับและสามารถทำ damage พิเศษนะครับเท่ากับ 20% นะครับของค่า HP สูงสุดของศัตรูนะครับและยังสามารถลดผลเพิ่ม damage นะครับของฝ่ายศัตรูทั้งหมดเลยนะครับทุกตัว 20% นะครับต่อเนื่อง2รอบในส่วนของตราพันสายฟ้านะครับ1ชั้นนะครับจะปล่อยฟ้าผ่า1ครั้งนะครับทำให้ศัตรูทั้งหมดนะครับเกิด damage 5% ของค่า HP สูงสุดของตนเองนะครับพร้อมสามารถฟื้นฟูปริมาณเลือด 20% นะครับของค่า HP สูงสุดให้กับฝ่ายตนทั้งหมดนะครับก็คือฮิวให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ 20% และเอฟเฟกต์แผดเผานะครับแต่ละรอบนะครับจะทำ damage เท่ากับ 300% นะครับของค่าพลังโจมตีของผู้ร่าย skill นะครับก็คือจิวทายนะครับถือว่าเพิ่ม damage ในการเผาเยอะมากนะครับ 300% และในส่วนสายฟ้าพัฒนาการนะครับจะเพิ่ม damage แผดเผาที่ได้รับนะครับเพิ่มไปอีก 60% นะครับและศัตรูนะครับจะถูกลดพลังโจมตีและพลังป้องกันลง 20% ด้วยนะครับ skill ต่อมานะครับก็เป็น skill ท่าไม้ตายนะครับหมื่นสายฟ้าโจมตีศัตรูแบบสุ่มนะครับ1รายและพื้นที่รอบๆนะครับทำ damage ท่าสายฟ้า 869% ทุกครั้งนะครับที่ฝ่ายศัตรูนะครับมีเอฟเฟกต์ประเภทแผดเผาจะทำ damage เพิ่มขึ้นนะครับ 30% และจะเสริมตราพันสายฟ้านะครับให้กับตนเอง1ชั้นต่อเนื่อง2รอบและก็จะทำการสุ่มฝ่ายศัตรูนะครับ2ลายนะครับเสริมด้วยสายฟ้าพันธนาการต่อเนื่อง2รอบสำหรับตาพันสายฟ้าหรือตาสายฟ้าพันธนาการนั้นนะครับสามารถทบเพิ่มได้นะครับและสามารถลดผลเพิ่ม damage ให้กับฝ่ายศัตรูทั้งหมดครับ 20% ต่อเนื่อง2รอบในส่วนค่าเอฟเฟกต์เปอร์เซ็นต์ต่างๆเหมือนกับของค่าโกรธเลยนะครับต่อไปนะครับเราจะไปดูตอน5ดาวนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมหรือไม่นะครับในตอน5ดาวนั้นนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีสายฟ้านะครับเป็น 1,241% นะครับและ damage แผดเผานะครับเพิ่มเป็น 60% นะครับและสามารถทำ damage พิเศษนะครับเท่ากับ 30% ของค่า HP สูงสุด และสามารถลดผลเพิ่ม damage ของฝ่ายศัตรูนะครับ 35% และในส่วนอื่นนะครับเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ และ skill สุดท้ายนะครับก็คือ skill passive นะครับสายฟ้าทุกครั้งนะครับเมื่อจบ turn นะครับจะได้รับตราพันสายฟ้า1ชั้นนะครับต่อเนื่อง2รอบและเมื่อจิวทายนะครับสะสมตราพันสายฟ้าครบ5ชั้นนะครับจะปล่อยพันฟ้าผ่านะครับทำให้ศัตรูทั้งหมดนะครับเกิด damage เท่ากับ 2,607% นะครับของพลังโจมตีของจิวทายนะครับและจะเสริมปริมาณรักษาให้กับฝ่ายตนในอัตราส่วนเท่ากันนะครับซึ่งก็หมายถึงว่านะครับทำการโจมตีออกไปแล้วนะครับก็จะฮิวให้เพื่อนนะครับแล้วส่วนที่เหลือจากการฮิวนะครับก็จะแปลงเป็นโล่ได้ด้วยนะครับและจะทำให้ฝ่ายศัตรูทั้งหมดนะครับเสริมด้วยแผดเผาเท่ากับ 100% ของพลังโจมตีของจิวทายนะครับต่อเนื่อง2รอบและในขณะเดียวกันนะครับจะจุดระเบิดเอฟเฟกต์ประเภทแผดเผาบนตัวเป้าหมายนะครับสูงสุด2รายการและจะสรุปผลก่อนเวลาไม่สามารถยกเลิกแผดเผาได้นะครับขณะที่ปล่อยพันธนาการสายฟ้านะครับจะเพิ่มผลให้ฝ่ายตนทั้งหมดและลดพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับ 8% ของฝ่ายศัตรูทั้งหมดด้วยนะครับต่อเนื่อง2รอบและจะสามารถเปิดใช้ค่ายรบสายฟ้านรกนะครับซึ่งก็จะมีอยู่3เลเวลด้วยกันนะครับ เรามาดูความหมายของเลเวลที่ 1 กันก่อนนะครับเลเวลที่1นะครับเอฟเฟกต์ประเภทแผดเผานะครับทั้งหมดที่ฝ่ายตนปล่อยนะครับจะมีโอกาส 25% ในการการันตีโดนนะครับและขณะโจมตีนะครับแม่ทัพทั้งหมดของฝ่ายตนมีโอกาส 30% ในการสุ่มศัตรูเพิ่ม 1 รายเสริมด้วยแผดเผาพื้นฐาน 1 ครั้งนะครับต่อเนื่อง 2 รอบแต่ละรอบนั้นนะครับจะทำ damage เท่ากับ 100% ของพลังโจมตีของผู้ร่าย skill มองข้ามป้องกันค่ายรบที่ 1 นี้นะครับจะสามารถเกิดผลได้หลายครั้งก็คือสามารถ buff นะครับให้เพื่อนสามารถโจมตีแผดเผาให้ศัตรูได้เพิ่มขึ้นนะครับ และต่อมานะครับความหมายของเลเวลที่2นะครับทุกครั้งนะครับที่ฝ่ายศัตรูนะครับมีเอฟเฟกต์แผดเผา1รายการ damage ทุกประเภทที่ได้รับนะครับจะเพิ่มขึ้น 10% เพิ่มได้สูงสุด 30% นะครับค่ายรบเลเวล2นี้นะครับสามารถเปิดใช้ได้หลายรายการ ต่อมานะครับก็จะเป็นความหมายของเลเวลที่3นะครับเมื่อใช้กับฝ่ายตนที่มีเอฟเฟกต์ประเภทแผดเผาจะมีโอกาส 30% นะครับในการกระจายไปยังตำแหน่งสุ่มรอบๆ1รายค่ายรบเลเวล3นี้นะครับสามารถกระตุ้นได้เพียง1อันเท่านั้นซึ่งในเลเวลนี้นะครับจะหมายถึงว่าเมื่อศัตรูนะครับติดแผดเผาจะมีโอกาส 30% นะครับในการกระจายแผดเผานะครับไปยังตำแหน่งสุ่มรอบๆ1รายนะครับ และนะครับเมื่อส่งแม่ทัพประจำก๊กนะครับลงสู้2รายขึ้นไปนะครับก็จะเปิดค่ายรบเลเวล1หลังจากแม่ทัพเคลื่อนไหว3ครั้งนะครับก็จะเปิดค่ายรบเลเวล2หลังจากแม่ทัพประจำก๊กนะครับเคลื่อนไหว5ครั้งจะเปิดค่ายรบเลเวล3แม่ทัพประจำก๊กแต่ละรายนะครับแต่ละรอบจะเคลื่อนไหวครั้งแรกจะสรุปผลแค่เพียง1ครั้งเท่านั้นนะครับการเปิดใช้ค่ายรบนะครับต้องเปิดเรียงตามลำดับเลเวลนะครับและสำหรับแม่ทัพที่ไม่มีค่ายสังกัดนะครับจะเปิดได้แค่เลเวล1เท่านั้น และนี่นะครับก็จะเป็น skill แบบคร่าวๆนะครับของจิวท่ายนะครับเดี๋ยวเรานะครับมาดูสรุปอีกทีนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานะครับสรุปแล้วจิวท่ายนั้นมีความสามารถอย่างไรมีข้อดีอย่างไรและน่าใช้หรือไม่นะครับ เราก็มาดูสรุปกันนะครับสรุปแล้วนะครับจิวท่ายนั้นนะครับจะโจมตีศัตรูแบบสุ่มนะครับ1รายจะทำ damage สายฟ้าและทำ damage พื้นที่รอบๆของศัตรูนั้นด้วยนะครับเมื่อโจมตีไปแล้วนะครับถ้าศัตรูติดสถานะแผดเผาอยู่นะครับก็จะสามารถทำ damage เพิ่มขึ้นนะครับและจะสามารถเสริมตราพันสายฟ้านะครับให้กับตนเองตราพันสายฟ้านี้นะครับจะช่วยให้เมื่อเวลาโจมตีศัตรูนะครับจะปล่อยฟ้าผ่าลง1ครั้งศัตรูทั้งหมดนะครับก็จะเกิด damage เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับคิดจากค่า HP สูงสุดและจะสามารถติดแผดเผานะครับแต่ละรอบนะครับถ้าติดแผดเผาจะโดน damage 100% นะครับของพลังโจมตีของจิวทายนะครับแล้วจะมองข้ามป้องกันด้วยนะครับตรานี้นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันให้กับจิวทาย 5% นะครับต่อเนื่อง 2 รอบและจะสุ่มศัตรูนะครับ2รายเสริมสายฟ้าพันธนาการนะครับก็คือ damage แผดเผาที่ศัตรูจะโดนนะครับจะเพิ่มขึ้น 30% เมื่อถูกโจมตีนะครับและจะสามารถจุดระเบิดแผดเผาได้1รายการเมื่อระเบิดแล้วนะครับจะไม่ยกเลิกแผดเผานะครับยังแผดเผาอยู่นะครับและยังสามารถลดเพิ่ม damage ของศัตรูทั้งหมดนะครับลง 20% และยังมีอีกนะครับยังสามารถฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนในทีมได้ด้วยนะครับในส่วนที่เหลือจากการฟื้นฟูเลือดนะครับก็จะสามารถแปลงเป็นโล่ได้นะครับในส่วนของ skill passive นั้นนะครับจะสามารถลดพลังโจมตีและพลังป้องกันของศัตรูลงนะครับและจะมีการเปิดใช้ค่ายรบสายฟ้านรกนะครับในค่ายรบสายฟ้านรกนะครับเลเวล1นะครับจะเพิ่มการการันตีโดนนะครับของ skill โจมตีแบบแผดเผานะครับ 25% ในการโจมตีของแม่ทัพในทีมนะครับจะมีโอกาส 30% นะครับในการจะสุ่มศัตรู1รายเสริมแผดเผานะครับและจะทำ damage 100% นะครับของพลังโจมตีของผู้ร่ายในส่วนของเลเวล2นะครับถ้าศัตรูนะครับมีเอฟเฟกต์แผดเผา1รายการนะครับจะได้รับ damage ทุกประเภทเพิ่มขึ้น 10% นะครับถ้ามี2รายการก็เพิ่มไปอีก 10% เป็น 20 นะครับค่ายรบสายฟ้านรก3นะครับก็คือเลเวล3นะครับเอฟเฟกต์แผดเผามีโอกาส 30% ในการที่จะกระจายไปยังตำแหน่งรอบๆนะครับโดยที่จะสุ่มโดนศัตรู1รายนะครับซึ่งโดยภาพรวมแล้วนะครับจิวถ่ายนั้นนะครับก็เป็นตัว support ของทีมง่อก๊กนะครับเพราะจะมีการ buff ให้กับตนเองนะครับในการโจมตีแบบแผดเผานะครับแรงขึ้นและก็จะ buff ให้กับเพื่อนได้ด้วยนะครับเพื่อให้เพื่อนโจมตีแผดเผาได้แรงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ และยังสามารถทำสถานะนะครับให้กับคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ที่โดนสถานะนั้นนะครับก็จะโดนแผดเผาแรงขึ้นนะครับซึ่งไม่ใช่ damage แผดเผาแค่แม่ทัพทำให้นะครับยังรวมถึง damage แผดเผาของสัตว์เทพนะครับศาสตราเทพหรือกลศึกนะครับหรือท่าประสานนะครับที่มี damage แผดเผานะครับทั้งหมดนี้นะครับก็จะแรงขึ้นไปด้วยเลยนะครับโดยรวมแล้วครับจิวถ่ายนั้นนะครับมาเพื่อเป็นการ buff แผดเผาให้กับทีมง่อก๊กโดยตรงเลยนะครับดังนั้นนะครับผู้เล่นทีมง่อก๊กต้องมีจิวถ่ายนะครับเพื่อที่แผดเผาของเราจะได้แรงขึ้นนะครับยังไงนะครับก็ขอเอาใจช่วยกับผู้เล่นทีมง่อก๊กด้วยนะครับทีมง่อก๊กนั้นก็จะได้มี damage แรงๆเหมือนกับเขาบ้างนะครับ ยังไงนะครับก็ขอฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าหากชอบใจนะครับโปรดนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ไว้พบกันนะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ